สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม อันนี้ก็มาอยู่กับ ทีมงานอันวาสกรรมโยธากิจนะครับ ก็ส่งแคท ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ เก่ามือสองมา เป็น 320D Gc คันนี้ ซื้อมาก็ บวกกับค่าซ่อมไปก็ถามโชเฟอร์เมื่อกี้ก็หมดไปเกือบ1.3 ล้านนะครับ เปลี่ยน สายแล้วก็เปลี่ยน roller เปลี่ยน carrier มาหมดเลยนะครับยกชุด ก็เช็คอาการแล้วก็เครื่องอะไรก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็สภาพใช้งานก็โอเคนะครับเห็นถามโชเฟอร์เมื่อกี้ว่าขับดีอยู่
Apa bang?
อันนี้ ก็เป็นงานเบาๆนะครับ
Dia seekor ni
เป็น งาน
Ya, tu ni nak
คลุก หินนะครับ
Dia okey, bang. Oh, tu tengok Pak Mecek tengah tu.
อันนี้ก็เพิ่งลงงาน แรกเลยนะครับงานหิน ถ้าจะให้ดีว่ารถ สภาพใช้ได้หรือว่าแรงขนาดไหนก็ต้องลองไปดู แก ขุด ลูกรังครับบนภูเขานะครับ นี่ก็เป็นโชเฟอร์คันที่ผมถ่ายคลิป ก่อนๆให้ชมครับของทีมงานอันวานะครับ
Ni Pak Mecek ni dia.
แกขับเบอร์ 3 อยู่เมื่อก่อน
Ni Mecek ni sakit.
เป็น 320D
Telefon dia ni.
ตอนนี้ก็รถ
Ya.
กำลังซ่อมอยู่เพราะว่า สาเหตุก็เยอะเหมือนกัน คันที่ไปซ่อมที่แกขับเมื่อก่อน รวมทั้งแอร์นะครับที่ผมเคย บอกไปแล้วก็อื่นๆอีกก็มากเหมือนกันอย่างเช่น โซ่ แล้วก็สายต่างๆนะครับ สายไฮดรอลิก สายปั๊มนะครับ ก็น่าจะเปลี่ยนยกชุดมาหรือเปล่านะครับ นี่ก็มาส่งหินนะครับ เป็นหัวลากครับ EXZ คันนี้36หินก็เห็นคุยคร่าวๆเมื่อกี้แก ไปเอา โรงโม่ของมนูนะครับ สามแยกบ้านเนียง โรงโม่ก็ติดกับ ของ อัครพันธ์นะครับเป็นโรงโม่ศิลานะครับ คันนู้นเป็น 320D สลักของโซ่ครับหักก็เลยเปลี่ยน ใส่สลักใหม่นะครับอันนี้ก็ต้องเชื่อม เพราะว่ามันไม่ติดนะครับบูทของโซ่มัน เสื่อมสภาพ เยอะอยู่เหมือนกัน ก็เลยทำให้สลักมันไม่ติดนะครับต้องเชื่อม
Ini yang ni kita aktif tu. Buat kita nak itu ya.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
Yang dengan awak
อันนี้ผมก็อยู่บนกองหินคลุกนะครับ อันนี้ก็ทำการคลุกแล้ว ก็สูงอยู่เหมือนกัน
Betul aku yang nyata itu.
อันนี้ก็ รั้วบันไดก็มาติดกับรถเลยนะครับ น่าจะเป็นเจ้าของเก่าทำไว้ให้นะครับ
Aku naik ke atas ke?
หินคลุก ก็น่าจะป
Tengok tu dia tak tak kita ni, dia tak tengok dulu.
ู ไหลทางประมาณ3 กิโลนะครับที่ผมเคยบอกไปนะครับ
Tak tahu dia tu.
อันนี้ก็ยังไม่พอครับน่าจะต้องเสริมอีกนะครับ ก็มีที่เทแล้วประมาณ โลครึ่งได้หรือเปล่าน่าจะได้แล้วนะที่เห็นอยู่ที่ผมผ่านมา
Sana ya tahu aku dah. Kau punya tahu.
เครื่องก็ดีครับควันไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ก็โซ่ก็ ยัง ดีอยู่เหมือนกันนะครับประมาณ 60% ได้ แล้วก็ถ่ายยาวๆไปเลยนะครับ รวมๆก็สภาพก็ เกือบ 70-80% คันนี้นะครับได้ ถือว่าก็โอเคอยู่เดี๋ยวต้องดู เวลานานๆนะครับ จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าตามมา คันนู้นก็บูท โหดมากเลยแตก ทุกข้อนะครับ นี่ก็เป็นถนน สาย406อะไรครับจำไม่ได้เลยนะครับ ถนนสายคันนี้สายนี้ก็จะออกไป ม่วงหวานกับ ยะหริ่งครับยามู ดูครับเสียงโซ่ เจ็ดสีกับ โรลเลอร์ครับ รู้เลยว่าสภาพไม่ดีเลยโซ่
Saya.
โซ่ดีไม่ดีก็เวลาเดินดูเสียงก็รู้เลยนะครับประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าทำสีใหม่นี่โอ้ดูโดดเด่นเลย โอเคครับผมก็จะขอจบการถ่าย เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ชมใหม่ เดี๋ยวเรามารอชมแกตัก อยู่บ่อลูกรังครับต้องมีแน่นอนครับเพราะว่าลูกรัง ที่เทอยู่ก็ยังไม่ ครบอีกนะครับหลายทางน่าจะต้องการอีกเยอะครับ สภาพด้านข้างครับ ทำสีใหม่โอเคเลย